จ้ะ
อือ
เต้นบ่ถึง
<laughs> ปียังมาออกอยู่ต้นจังซี่ ของแปลก ของแปลก ของแปลก
สิโศกสิหมาน
ของแปลกจ้ะของแปลก
โศกให้หมาน
กล้วยเองเนี่ยมาออกอยู่ต้นเนาะบาดนี่กะสิตะโดนแล้วเนาะบ่เห็นว่าปีเนาะ
เนี่ยหัวปีข้างในนี่
เอ้ยผู้ใดอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งเด้ออยู่ทุ่งนายายวันเด้อค่ะ เอ้ยแม่หน่วยอะแม่อยู่ข้างล่างนะแม่ไม่ขี้เกียจเด้อ เออเนาะ
เออเอาออกเลยสองครับอืม
เบิ่งนะจ๊ะสิพาเบิ่งของแปลก อันนี้อยู่ตรงน้าหนูเองจ้ะต้นกล้วยเนาะนี่ นี่ อยู่ข้างสร้างจ้ะปลูกไว้ ต้อยเป็นกล้วยอ้วงอ่องน้อยบ่ผู้เฒ่าว่า นี่แหมปีออกอยู่ต้นกล้วยแหม นี่แล้วก็เป็นหน่วยหักขึ้นไปซื่อนี่ เป็นงอขึ้นไป บ่ลงข้างล่าง ยอดกล้วยอยู่พุ่นเด้อันนี้ปีมันออกจากนี่ ทะลุออกจากลำต้นนี่ เออของแปลกบ้านดอนหันนะจ๊ะตำบลชุมแพ ว้าย ผ้าเจ็ดสีใส่มาด่วนเลย แปลกๆ